ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็กำลังเอ่อ
ทหารบก
ตรวจสอบดูนะฮะ
พ่ายรัก
กำลังตรวจสอบดูก็ตรวจสอบดูตั้งแต่ว่าทำไมี
เพ ยงพี่
ประตูรถขนเงินทางแพ่ง
ได้พบสบตา
ออกได้ เขาดูตั้งแต่นั่นเลยนะฮะและแน่นอนนะฮะจะตรวจสอบด้วยว่าใครเก็บเงินไป
น้องมาเที่ยวที่วส
เห็นไหมฮะ
ป
ดูนะฮะเนี่ยมันไม่ใช่
นางฟ้าคงจำแรงมาล่อ
มันขนไปหลังเลยนะฮะ เก็บไปเนี่ย
ใจ
เอามาใช้ก็
พี่จอ
ผมว่าไม่ได้หรอก
แม่นวลละออไฟฝัน
มันผิดกฎหมายอ่ะก็จะตรวจสอบหมดนะฮะอย่างพวกเนี้ยพวกที่
ใจ
ขายของตัวเองขายชื่อตัวเองเนี่ยเต็มหมด
บึงไปถึงที่รัก
นะ
สองเราฝาก ฝากใจรักผูกพัน
นี่ฮะ อันนี้มีที่สหรัฐนะฮะ
เพี ยง หนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน
มันมีภาพของ คนร้าย ขับรถโตโยต้า
ไว
เอส ยูวี
้วัน
สีแดง
เจ้ามีคู่มั่นประค
พุ่งเข้าไปชน ขบวนพาเหรดคริสต์มาส
อง
ที่จัดขึ้นย่านใจกลางเมืองที่วิสคอนซิน
ไหน น้อง ว่ารัก
ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บมากกว่ายี่สิบ
ทหารทัพบก
คนนะครับ
แล้วมา โกหก จนหัวอกกระนอง เจ้า ไม่น่าแช่เชือน เห็นผล เราเรือน มีเงินมีทอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา
แง่งเดียวบางเดียว
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีตามเวลาของท้องถิ่นที่นั่นนะครับ
ไม่เหลียวมามอง
คลิปนี้เนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่า
เงินเดือนให้น้อง
รถเอส ยู วี คันนี้
ก็น้อยเต็ม
ขับพุ่งตรงไปยังขบวนพาเหรดด้วยความเร็วสูง
ที ล
คาดว่ามีคนืถูกชนและอุบัติเหตุรถคันนี้ทับ
ม ลืมทหารเดินดิน
สิบคน
ลืมถิ่น
แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเหตุการณ์ตอนที่
รักเก่าเมืองลพบุรี
ยิงขับ ตอนที่รถคันนี้พุ่งเข้าไปชนกับแบเรีเออร์
ลืมเจ้าลืมรถ จี เอ็ม ซี
มีคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่ารถคันนี้พุ่งเข้าชนหญิงซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุตั้งแต่เก้าถึงสิบห้า
ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนนา ง
ปี
ลืม
ทุกคนในงานนั้น
ลืมทหารเดินดิน
และพอรถคันนี้ผ่านไปก็กรูกันกรูกันเข้าไป
ลื มถิ่น
ช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
รักเก่าเมืองลพบุร
มีการประเมินความเร็วกันว่า
ี
ระหว่างที่ขับพุ่งชืนคนนั้นความเร็วน่าจะอยู่ที่
ล มเจ้าลืมรถ จีเอ็ม
หกสิบสี่
ซ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ี ลืมเทพสตรี ถิ่นนี้เสียแล้วนอนนา
เจ้าหน้าที่ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจดับเพลิงที่เข้าไปในที่เกิดเหตุบอกว่าตอนนี้มีผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ง จบแล้วครับ เอาเท่านี้ละเด้อ สองเพลงเด้อ
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ยี่สิบสาม คนเป็นผู้ใหญ่ สิบเอ็ด คนแล้วก็เป็นเด็กอีก สิบสอง คน ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะฮะ
นี่คุยไปคุยมา